มาครับ มาพบกับช่อง Armz777 แล้วผมจะตีหมีแดงโชว์ครับ เรียกพวกก่อนครับ ไป ปั๊มก่อน เอ้ย ไม่ใช่ปั๊ม buff ก่อน buff ก่อน buff ก่อน อย่างน้อยก็ทำให้เราได้รู้ว่า ลองมาดูกัน เฮ้ย ก็ยังพอได้อยู่ เลือดแตกยังโกงอยู่ ยังโกงอยู่ โกงอยู่ โกงอยู่ โห ปั๊มก่อนหนึ่งที เฮ้ย แต่เวทหนามยังโกงอยู่นะ ดูดิ ถึงมันอาจจะไม่ได้แบบเวอร์ขนาดตอนแรกอะดูดิ เอาเรื่อง เอาเรื่อง ขอปั๊มก่อนนะฮะ อย่ามา อย่ามา อย่า โอ้โห เฮ้ย โอเค หนามโอเค ดูดิ โอเคฮะ เป็นไง หนามปี 2024 ไม่ใช่ดิ หนามปลายปี 2024 ครับ ยังใช้ได้ โอเคเลย สวยสวย